เดือนพฤษภายันก็แพงซะแล้วเอา
สวัสดีครับกำลังจะติด อะไรนะ
โซลาร์เซลล์
โซลาร์เซลล์เนาะที่ FC ให้มาแต่บ้านอยู่บ้านกกอกครับ มันจะได้เริ่มติด2 อัน 3 อัน 4 อันเพียบเลยครับติดหลังบ้านทั้งหมดครับให้มันสว่างหน่อย นี่กำลังจะติดอยู่
อันนี้ตั้งระบบให้มันเปิดตลอดเลยนะ เพราะว่ามันต้องเซ็นเซอร์เนาะ
นี่มีแบต
แต่ว่ามันเซ็นเซอร์คนเดินผ่านมันก็ติด ยังไม่มีไฟ
มืดมันปรับได้
ตรงนี้ติดเสร็จละ FC เนาะไปติดตรงฝั่งนั้นต่อ โอ้วันนี้แดดดีดีเข้าสู่สภาวะปกติ ร้อน แต่ว่าฝนตกมาตั้งแต่ต้นเดือนพฤษภายันเอ้ยไม่ถึงกับต้นเดือนหรอก นั่นนิดนึง จนถึงเมื่อวานนี่ก็ตก เมื่อวานวันที่21โอ้เย็นสบาย หามุมใหม่
เอาหัวใจ
ใจบานไปงี้ดิ
อ๋อกลมๆไม่มีหรอ
เรียบร้อย
สามอัน มันติดตรงนี้ไหนวะ
ตีเลยตามเสาเลยตีเลยหมดหมดหมดเดี๋ยวสว่างถูกเสา
อะไรตายหัวไอ้เหี้ย
เหามั้ง
เหา เหาจริงสิ อันนี้ยิบเลย
ไปติดใครมาฉันไม่เคยมีเหา อุ้ยมัดหรือเปล่า
อุ้ย
ไหนออกอย่างโอ้แมง โอ้คิดแต่เห็บหมา
โอ้ไปนอนอยู่กับตะกุมอะไรนี่
เฮ้ย คิดแต่เห็บหมา
นอนก็หมาอย่างเงี้ยหมาก็อีกหมา
ใส่ไปมันก็หมา <laughs> โอ้ยาอย่างงาม ผักบุ้งก็งาม ก็แสงมันอยู่ก็แผงโซลาร์เซลล์มันอยู่ข้างบนนั่นนะ
ลวดเนาะ ลวด
ก็ลวด แค่ติดแผงโซลาร์เซลล์ปิดนงปิดหนา โซลาร์เซลล์อันน้อยๆเดี๋ยวไม่ใช่โซลาร์เซลล์อันใหญ่
โอ้ เกลียดหัวใหม่มั้งเนาะ เดี๋ยวมันแรงเลย ถ้าแดดเหมือน ที่นอกก็คือ แดดเมืองไทยไม่ไหวแล้ว แสบหน้าแสบตามาเลย เดี๋ยวเมียผัวใหม่อีกอย่างนี้ แค่นี้พอเนาะ
อะไร
แค่นี้พอเนาะ
เออ ตีไปเถอะ ต้นไม้เขียวจะตีชะกิ ต้นไม้เขียวขจี หญ้าเยอะ หลังจากที่โดนฝน โอ้ผักบุ้ง ผมเก็บกินไก่อะไรกินตรงเนี้ย ขี้หมาขี้แมว <laughs> โอ้ยอดขาวจ้อยเลยนะ มันว่าบุ้งแก้ว
อะไรก็มุงเกี่ยว
อ้าวยอดขาวเนาะ ไม่รู้จะพวกบุ้งแก้วดิยอดขาวๆตายแล้วตายแล้วไม่รู้จะผักบุ้งแก้ว
อัปเดตให้ดูหน่อยนี่นี่ปูเส้นแล้วนี่โอ้โชว์ฝีมือเลย
ยังไม่ได้อัพเลยเหรอ
ยัง
โอ้ ทำอยู่ตั้งนานนี่ค่ะ ปูนเทเสร็จแล้วหนึ่งห้อง
วันนี้ก็จะต่อแต่ร้อนอยู่
หนึ่งล็อกหนึ่งล็อก นี่ก็หลอนเหมือนกัน
ร้อนเหมือนกันเนาะ
รู้ได้ก็หลอนหลอนก็บนหนาวก็บนฝนตกก็บน เนาะ นี่แหละเขาเรียกว่ามันนะ
หัว
อ่ะติดเหรอ อ้าว อ๋อมันเปิดอยู่
รอเสียงก็ปิด
มันรู้ว่าเป็นกลางคืน เราหลอกมัน กลางคืนแล้วฉันต้องติดแล้ว อันนี้รับแสงไม่ได้หรือมั้งถึงว่าแสงมันอ่อนๆ ทำแบบเขาซะ
ได้กับคุณเลย
เอาคือกลางคืนมันอ่อนแค่นั้น
นะเสร็จแล้วนะครับสำหรับการติดโซลาร์เซลล์เดี๋ยวเราจะ ปรับพื้นดินลุย เทพื้นต่อครับขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ